วัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับ พี่ก็มาสอนโปรเกมสเปรย์กันเลยนะครับ ก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กดติดตามฝากคลิปเอาไปนะครับ กดแล้วเข้าในยูทูบเลยนะครับ และก็นะครับ พิมพ์เลยว่าตามผมเลยนะครับ พิมพ์ว่าโปรเกมรถไฟนะครับลิงก์ไอคลิปนะครับ ครับ มาแล้วครับ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม โปรด ไม่ใช่นะครับ อันที่ใช่นะครับ อันนี้นะครับ ก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปของเขาไปเลยนะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปของเขาไปเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม อีกแล้ว อะไรอีกวะ เนี่ย แค่นี้ครับ โทษทีนะครับ อีกครั้งแค่นี้นะครับ เข้ามาแค่นี้นะครับ เดี๋ยว ไม่ใช่อันนี้นะครับ ปิดไปเลยครับ จะว่าพิมพ์ใหม่นะครับ โอ้ เขียนโคตรผิดเลยครับ ไอ้สัสเอ้ย เขียนผิดแล้วครับทุกคน เขียนเลยนะครับ แล้วก็หานะครับ อันที่ได้หรืออัน ลองกดอันนี้ดูครับทุกคน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ สอนโปรนะ โอเค โปรซอฟต์แวร์นะครับผม เกมซอฟต์แวร์นะครับ เวอร์ชันล่าสุดนะครับผม โอเค ก็ง่ายๆเลยนะครับผม โหลดลิงก์ใต้คลิปผมนะครับผม โอเคครับผม
นี่ครับ
ปกติมันจะมีครอบ มันจะมีครอบ
รอแป๊บ ของ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมกด ให้ชมกดดาวน์โหลดไปนะครับ กดไปเลยครับ ผมไม่ต้องเป็นอะไร ผมโหลดแล้วครับ แล้วก็กดเลยนะครับ ก็ผมขอกดต่อแป๊บครับ พอท่านผู้ชมโหลดเสร็จแล้วนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วครับ ก็เข้า เดี๋ยวแป๊บ ก็เข้าในเกมสเปรย์เลยนะครับ กดเข้าไปครับ ถ้ากดเข้าไปแล้วครับ จะได้เงินประมาณ 9999999 แล้วก็กุญแจ 9999999 แล้วก็คลิปนี้ฝากไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อภารกิจไว้นะครับ กดไลค์ ขอลาก่อนนะครับ